มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจัดงาน Kbu Ballroom Dancing สองพันสิบสอง หรือโครงการพัฒนาการเรียนรู้วิชาการการศึกษาทั่วไป และเป็นกิจกรรมที่ให้เพื่อนๆได้เต้นรำเพื่อเป็นการเข้าสังคมค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันเต้นลีลาศอีกด้วย ก่อนที่เราจะไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันนั้น ไปถามที่มาของงานดีๆในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
จริงๆก็เป็นกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยได้จัดขึ้นทุกภาคการศึกษานะครับโดยมุ่งมั่นไปเฉพาะนักศึกษาที่เรียนวิชาทางด้านศึกษาทั่วไปนะครับในด้านทางด้านพลานามัยคือกิจกรรมเข้าจังหวะ ผลประโยชน์ที่จะได้นั้นนี่ก็คงได้กับนักศึกษาเป็นส่วนใหญ่คือต้องการให้นักศึกษาได้ออกสังคมเป็นซึ่งขั้นตอนที่นักศึกษาได้เรียนรู้มาตลอดทั้งเทอมนั้นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการออกสังคมนะครับว่าออกไปทำงานข้างนอกแล้วเนี่ยคิดว่าไม่เป็นเพียงแต่ความรู้อย่างเดียวแต่ในเรื่องบุคลิกเรื่องการที่จะ สามารถที่จะพูดคุยกับเพื่อนที่เราพบในงานได้หรือตลอดจนที่จะ ให้การดูแลนะครับผู้ที่มาติดต่องานของเราในลักษณะหนึ่งนอกจากนั้นแล้วนี่วงดนตรีที่มหาวิทยาลัยได้จัดมาเนี่ยคือวง Kbu Band จัดว่าเป็นวงดนตรีที่มหาวิทยาลัยได้ตั้งขึ้นประกอบไปด้วยนักศึกษาของมหาวิทยาลัย ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็น เครื่องดนตรีชนิดใดก็ตามรวมถึงนักร้องด้วยการกำกับเครื่องเสียงด้วยเพราะฉะนั้นก็จะทำให้นักศึกษาเราได้ประโยชน์มีประสบการณ์นะครับในการจัดงานสำหรับมหาวิทยาลัยก็แน่นอนครับเป็นความภาคภูมิใจที่จะเห็นความสำเร็จของนักศึกษาในด้านนี้ด้วย
ก็ในส่วนของวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้นะครับงานนี้เป็นงาน ที่กิจกรรมประจำในรายวิชา จี หนึ่งห้าห้า นะครับวิชากิจกรรมเข้าจังหวะและลีลาศซึ่งในรายวิชานี้นะครับเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เรียนในเรื่องของทักษะลีลาศในจังหวะต่างๆนะครับในสองในส่วนกลุ่มพลานามัยก็ได้เห็นว่าเมื่อนักศึกษาเรียนไปแล้วก็น่าจะมีโอกาสได้มาทำกิจกรรมอย่างจริงๆจังๆนะครับก็เลย จัดโครงการ Kbu Ballroom Dancing ขึ้นมาเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อให้นักศึกษาได้มีโอกาสในเรื่องของการแสดงออกนะครับแล้วก็มีในเรื่องโอกาสในเรื่องของประสบการณ์จริงๆจากการเข้าร่วมงานเพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆครับผม
สำหรับงานในครั้งนี้เป็นการให้เพื่อนๆได้แสดงออกและยังเป็นการฝึกการเข้าสังคมอีกด้วย ไปถามเพื่อนๆที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้กันค่ะ
ก็ได้มีมีส่วนร่วมในการร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับก็รู้สึกว่างานก็มีมีคนมาร่วมงานเยอะแล้วก็แต่งตัวได้หลากหลายครับตื่นเต้นเหมือนกันครับที่เพื่อนสนิทของผมเองก็เป็นได้ลงแข่งชิงชิงที่หนึ่งด้วยครับในการแข่งลีลาศครับผมคิดว่าได้ในเรื่องของบุคลิกภาพในด้าน การแต่งตัวครับบุคลิกภาพภายนอกแล้วก็ส่วนภายในก็อาจจะเป็นในเรื่องของมีจิตใจในการร่วมสนุกกับกิจกรรมของมหาลัยครับผม
รู้สึกสนุกแล้วก็ ตื่นเต้นด้วยครับ เพราะว่ามีเพื่อนแต่ละคนต่างๆก็แต่งตัวแบบ สวยๆงามๆกันทั้งนั้นนะครับ
คือว่าธีมของงานนี้ก็เป็นแบบฟรีสไตล์นะคะ ก็หลากหลายนิดนึง แล้วแต่ว่าคณะจะมีคอนเซปต์ของอะไรอะค่ะ
ค่ะวันนี้ทุกคนมาจัดเต็มมาทุกคนเลยค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ยินดีที่ได้มาร่วมงานค่ะ เพราะว่าปีนี้มาเป็นครั้งแรกด้วย แล้วก็เพื่อนๆมากันหลายคนเลยก็ มาเชียร์เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าตัวเองไม่ได้มาตัวเองไม่ได้มามาแข่งขันแต่ว่า เอาตัวเองน่ะมาเชียร์เพื่อนค่ะ พัฒนาบุคลิกภาพได้มากเลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยเสริมสร้างในบุคลิกภาพของเราในการเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การออกงานต่างๆด้วย
นอกจากงานนี้จะเป็นการเต้นรำและการประกวดเต้นลีลาศแล้ว ยังมีการแสดงต่างๆบนเวทีด้วย ไปดูกันต่อเลยค่ะ
จะอุ่นจริงเหรอคะอย่างเงี้ย อ๋อมีเร็วขึ้น
ชื่อทัดดาว
สวัสดีค่ะชื่อเซียค่ะ
มามาจากประเทศรัสเซีย เรียนอะไรครับ
เรียนภาษาไทยค่ะ
ขอบคุณมากครับผมเรียนภาษาไทยนะครับ
และตอนนี้ได้เวลาของการแข่งขันเต้นลีลาศกันแล้ว ก่อนที่เราจะไปดูกันนั้นไปถามเพื่อนๆที่เข้าแข่งขันกันก่อนค่ะ ว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภัสสรชัยดำนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องอ้อมค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามคณะสถาปัตยกรรมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะได้ความสามัคคีแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนฝูงค่ะเยอะแยะเลยค่ะจังหวะลีลาศก็คือจะเป็น ถ้าเต้นเป็นหรืออะไรเราจะไปเข้างานสังคมกับผู้ใหญ่ได้ค่ะ เป็นพวกงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรเนี้ยค่ะ
อ๋อวันนี้นะคะเราก็มาประกวดเต้นนะคะลีลาในจังหวะช่าๆค่ะ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ก็เพราะว่าเราก็ได้ซ้อมกันมานานพอสมควรแล้วค่ะ ก็ รู้สึกดีใจค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ก็แบบเหมือนมาแสดงคู่กับดนตรีสดด้วยก็คือแบบเราต้องแบบเหมือนใช้สติค่ะแบบแต่ก็ซ้อมมาพอสมควรนะคะ ก็คือแบบ ไงก็ตื่นเต้นนะคะจะในด้านความสามัคคีของแบบ เหมือนการทำงานเป็นทีมเหมือนการใช้แบบเหมือนสมาธิฟังเสียงเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบเหมือนถ้าเกี่ยวกับร่างกายก็แบบเหมือนการพัฒนากล้ามเนื้อแบบกล้ามเนื้อก็จะได้แข็งแรงด้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่จะเกิดประโยชน์กับตัวเรามากที่สุดนะคะหนึ่งเลยค่ะ คือได้พบปะสังสรรค์กับผู้คนนะคะ แล้วก็มีสังคมที่กว้างขวางมากขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างที่สองเลยค่ะ จะเป็นทางด้านสุขภาพอะค่ะ การเต้นลีลาศเนี่ยก็เหมือนการออกกำลังกายชนิดหนึ่งอะค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงค่ะ
เอาอย่างแรกได้คือได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ได้สามัคคีกับเพื่อน ได้รู้จักเพื่อนที่ยังไม่รู้จักอย่างเงี้ยและมางานอย่างเงี้ยครับ ได้พบผู้คน ได้รู้จักการแต่งตัว รู้จักวิธีต่างๆในการเข้าหาผู้คนอย่างเงี้ยครับ
เอาละค่ะ ได้เวลาของการแข่งขันเต้นลีลาศกันแล้วค่ะ คู่ไหนจะเต้นได้โดนใจคณะกรรมการแล้วก็ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการดีๆ อย่างงาน Kbu Ballroom Dancing สองพันสิบสอง ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาการศึกษาทั่วไป และยังเป็นกิจกรรมที่ให้นักศึกษาได้แสดงความสามารถอีกด้วยค่ะ